วิธีการประกอบรถเข็นเด็ก iCandy รุ่น Lime กางรถเข็นเด็กออก ใส่ล้อหลังด้านข้าง กดให้เข้าล็อก ใส่ล้อหน้า กดให้เข้าล็อก ใส่บาร์จับกันตก ใส่หลังคากันแดด โดยทแยงข้างแล้วหมุนพร้อมกดให้ตรงล็อก และติดกระดุม จากนั้นนำที่นั่งมาวางในโครงรถเข็นให้ตรงล็อกแล้วกดลง วิธีการปรับที่นั่งหันหน้าเข้าหาผู้เข็น ดึงปุ่มด้านข้างขึ้นทั้งสองฝั่งพร้อมกัน แล้วยกที่นั่งขึ้น วิธีการขยายหลังคากันแดด เปิดซิปแล้วพับลง มีช่องหน้าต่างตาข่ายสำหรับมองลูกน้อย เมื่อนำลูกน้อยนั่งรถเข็น ถอดบาร์จับกันตก กดปุ่มด้านล่าง ยกบาร์ขึ้นเพียงฝั่งเดียว นำลูกน้อยนั่ง ติดเข็มขัดให้เรียบร้อย วิธีปรับความสูงด้ามจับ กดปุ่มพร้อมยกขึ้นหรือลงตามระดับที่ต้องการ วิธีการปรับเอน กดปุ่มด้านหลัง พร้อมจับเอน วิธีปรับระดับที่วางเท้า กดปุ่มด้านข้างพร้อมกันทั้งสองฝั่ง แล้วปรับระดับที่ต้องการ วิธีการล็อกล้อ ใช้เท้ากดปุ่มลง และเมื่อต้องการปลดล็อก ให้ดันขึ้น วิธีการพับรถเข็น กดปุ่มพร้อมพับเบาะไปด้านหน้า กดปุ่มด้านข้าง และปุ่มที่ด้ามจับพร้อมกัน กดลงแล้วพับไปด้านล่าง ดึงสายสะพายขึ้นเพื่อพับ วิธีการกางรถเข็น อ้าตัวล็อกด้านข้างออก จับที่โครงรถเข็นด้านข้างทั้งสองด้าน แล้วยกขึ้น วิธีการประกอบแครี่คอต ถอดหลังคากันแดด ดึงแถบยึดเวลโครออก ปลดล็อกออกทั้งหมด ถอดโครงเหล็กออกมา กางเซ็ตผ้าออก ใส่ซัพพอร์ตด้านล่าง ปิดซิป ใส่เบาะรอง นำโครงที่นั่งมาใส่ ติดแถบยึดเวลโครทุกด้าน นำหลังคากันแดดมาใส่ ติดกระดุม นำส่วนผ้าคลุมใส่ด้านบน ใส่บาร์จับ วิธีการใส่อะแดปเตอร์ ดึงปุ่มด้านข้างขึ้นพร้อมกัน แล้วยกขึ้น นำอะแดปเตอร์มาใส่ทั้งสองด้าน วิธีการเปลี่ยนจากเปลนอนเป็นแบบที่นั่ง ถอดบาร์จับออก ดึงผ้าคลุมด้านบนออก ถอดหลังคากันแดด ดึงแถบยึดเวลโครออก
But you're always ignoring them. I know that you are thinking of me.
You can know that you like me, yeah. You can know that you like me, yeah.
นำเซ็ตผ้าแบบที่นั่งใส่จากด้านบน
But you're always ignoring them. I know that you are thinking of me.
ติดแถบยึดเวลโครทั้งสองด้าน กดปุ่มงอแกนเหล็กขึ้น คลุมผ้า และติดแถบยึดเวลโคร ติดตัวล็อก ใส่หลังคากันแดด ติดกระดุม วิธีการปรับระดับสายเบลต์ ถอดซิปด้านหลัง ดึงสายออกจากตะขอ ดึงสายเบลต์ด้านหน้า ปรับไปช่องที่ต้องการ
I think about you all the time now. I guess that you never feel the same.
ใส่ตะขอที่ด้านหลัง
I don't know you don't want peace sometimes, so I'm around you out many girls, but you're always ignoring them. I know that you are thinking of me. You can know that you like me, yeah. You can know that you like me, yeah.
ปิดซิป
But you're always ignoring them, yeah. But you're always ignoring them. I know that you are thinking of me. You can know that you like me, yeah.